สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวหูฟังจากแบรนด์ Plextone ที่บอกเลยว่าแบรนด์นี้เขาเน้นราคาประหยัดแต่คุณภาพเกินตัว โดยคราวที่แล้วทางช่องมีโอกาสได้รีวิวรุ่น จี ยี่สิบสาม ไป เป็นหูฟังแบบ In-Ear ใครที่สนใจก็ไปรับชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นหูฟังแบบ Over Ear หรือว่าครอบหู รุ่น G ห้า ที่เต็มไปด้วยฟีเจอร์มากมาย ทั้งเป็นหูฟังแบบ Bluetooth ก็ได้ เสียบสายก็ดี เน้นความกระทัดรัดและราคาสุดเซอร์ไพรส์เหมือนเช่นเดิม และก่อนจะไปแกะกล่องชมรีวิว ก็คงต้องขอขอบคุณทาง Plextone ด้วยนะครับ ที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้กับทาง Channel ได้รีวิว เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันเล็กน้อยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรุ่น Plextone G ห้า นะครับ กล่องก็ถือว่าเล็กกระทัดรัดดีทีเดียว เป็น Ultra Low Latency นะครับ สี่สิบห้า millisec น้ำหนักเป็นแบบน้ำหนักเบานะครับ สองร้อยสี่สิบห้า กรัม แล้วก็รองรับกับแพลตฟอร์มต่างๆ เยอะแยะมากมายนะ ตั้งแต่ พี ซี Mobile Xbox Mac Play ห้า Switch วี อาร์ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของตัวอุปกรณ์นะครับ ส่วนด้านข้างก็ ไม่มีอะไรเป็นรูปแล้วก็รายละเอียดหลายๆภาษานะครับ Support Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ส่วนด้านหลังนะครับก็จะบอกฟีเจอร์ต่างๆ ทั้งของตัวอุปกรณ์แล้วก็ของที่แถมมาให้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลยดีกว่า นะด้านบนก็จะบอกรุ่นตัวเบลเลอร์เลยนะ Plextone G ห้า กล่องสีเขียวนี้เขาบอกมาแล้วนะ สีเป็นสีเทา บอกสีอยู่ อุปกรณ์อันนี้ก็มี Voucher Warranty Card มาให้หนึ่งใบ คราวนี้นี่เลยตัวอุปกรณ์ นะครับ มีหูฟัง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัว ไมค์นะ เป็นแบบไมค์บูมที่ถอดเก็บได้ คู่มือเขาชื่อว่าเป็น Foldable Wireless Headset นะ ก็เป็นแบบพับได้นะครับ คู่มือก็มีหลายภาษานะ ก็มีภาษาอังกฤษนะ ไม่ต้องกลัว นอกจากนั้นก็ยังมีสาย ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี ก็น่าจะเป็นสายชาร์จตัวอุปกรณ์นี่แหละ แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มาให้ นี่นะอุปกรณ์ พับมาให้เลยนะ ก็เป็น foldable นะครับ โอเค ความเก๋ของมันคือเนี่ยครับ ถือว่าพอพับแล้วเป็น over ear ที่ขนาดเล็กทีเดียวนะครับ มีสลักอยู่นะ ก็จะมีกึ๊บตรงนี้ สำหรับวัสดุก็เน้นเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แล้วก็บุตรงนี้ก็เป็นมีบุนวมตรง ear cup แล้วก็ตรงหัวด้านบนนะที่รองศีรษะตรงนี้ ฝั่งขวาก็จะไม่มีปุ่มควบคุมอะไรนะ จะมาอยู่ที่ฝั่งซ้ายหมดนะ มี volume up volume down มีปุ่ม power แล้วก็มีที่เสียบแจ็ค สามจุดห้า กับที่เสียบไมค์นั่นเองนะครับ อันนี้เสียบไมค์ ไมค์ก็เป็นแบบงอได้นะครับ ก็งานประกอบก็ไม่ได้เนียบอะไรมากมายนะครับ มีร่องรอยความไม่เรียบร้อยให้เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องก็จะให้มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้แล้วก็รีวิวตัวอุปกรณ์กันดู ถ้าพูดถึงเรื่องความสวยงาม จี ไฟว์ ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนัก เน้นสีดำเรียบๆ ตัดกับลวดลายสีเทา และก็มีอีกสีที่เป็นสีส้ม ที่เหมือนจะตั้งใจทำมาให้เข้ากับกำมะหยี่ที่บุด้านใน ear cup มากกว่า ส่วนวัสดุก็ถือว่าโอเคเมื่อเทียบกับช่วงราคา ทั้งพลาสติกที่เป็นแบบดำด้าน สลับดำเงา แล้วก็ตัวหนังที่ก็ไม่ได้ดูแพงอะไรมากมาย แต่ก็ดูแน่นหนาดีอยู่ แต่ที่สำคัญก็คือตัวแกนหูฟังเขายังมีการเสริมเหล็กมาให้อีกด้วย การจัดวางปุ่มก็ถือว่าธรรมดานะครับ ซึ่งเวลากดก็อาจจะแข็งๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่าสามารถปรับเสียงจากอุปกรณ์อย่างทีวีหรือว่าโทรศัพท์โดยตรงได้เลย แต่สิ่งที่ จี ไฟว์ ตัวนี้ตั้งใจออกแบบมาก็คือความเบาแล้วก็พกพาง่ายของมัน ที่มีน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบห้า กรัมเท่านั้น แถมที่เด็ดเลยก็คือเป็นแบบ foldable หรือว่าสามารถพับได้ ที่ต้องบอกเลยว่าแม้จะพับแล้วดูตลกๆไปหน่อย แต่ในแง่การพกพาก็ดูสะดวกขึ้นมากทีเดียว ตัวหูฟังมีแถมสายต่างๆมาให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งสาย audio แต่ว่าคุณภาพสายก็อาจจะดูถูกนิดนึง ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร ก็ถือว่ากำลังดี แล้วก็อีกเส้นก็คือสายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี ธรรมดา ความยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร เนื่องจากหูฟัง จี ไฟว์ ตัวนี้จะเน้นเรื่องของขนาดทั้งก้านแล้วก็ ear cup จึงไม่ได้มีขนาดใหญ่ แต่ก็ถือว่าครอบหูได้พอดีพอดี แล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละคนอีกด้วย ส่วนตัวผมเองก็รู้สึกว่าด้านกว้างเนี่ยใส่แล้วมันก็แน่นอยู่เหมือนกัน ส่วนข้อดีเลยก็คือน้ำหนักที่รู้สึกว่าเบาทีเดียวนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้ใส่แล้วนุ่มสบายอะไร แต่ด้วยน้ำหนักเองก็ทำให้ใส่นานๆไม่ได้รู้สึกว่าล้าอะไรมากมาย แน่นอนว่าจุดเด่นอีกอย่างของ จี ไฟว์ ตัวนี้ก็คือความหลากหลายในการใช้งาน ที่ใช้ได้ทั้งไร้สายด้วย Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบ Low Latency หรือว่า Delay ต่ำ ที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าอยู่ที่ สี่สิบห้า millisec เท่านั้น ดังนั้นก็เอาไปใช้เล่นเกมได้สบายๆ ส่วนอุปกรณ์ที่ผม test เอามาใช้งานผ่าน Bluetooth นะครับ ก็มีตั้งแต่โทรศัพท์ Android iPad iOS แล้วก็เครื่อง Nintendo Switch ที่เพิ่งจะรองรับหูฟัง Bluetooth ไป ก็สามารถใช้งานกับตัวนี้ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันจะ delay มากกว่าแบบเสียบสาย นอกจากนั้นพวก Smart ที วี ก็ใช้ได้เช่นกัน โดยรุ่นที่ผม test ก็คือ Samsung คิว เจ็ดศูนย์ เอ ที่การเชื่อมต่อก็ถือว่าเสถียรดีนะครับ ไม่ได้เจอปัญหาอะไร แน่นอนว่าเมื่อเป็นหูฟังไร้สายก็ต้องมีเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งจากข้อมูลเขาระบุว่าฟังเพลงได้ถึง สามสิบหก ชั่วโมง แล้วก็เล่นเกมต่อเนื่องได้ถึง สิบหก ชั่วโมงเลย แต่เอาจริงๆที่ผม test ก็ยังไม่ได้ลองจับเวลานะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นานอยู่ ที่แน่ๆก็คือเล่นเกมได้เกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมงแน่นอน เพราะตั้งแต่ผมได้มาเนี่ยก็เพิ่งจะชาร์จไปทีเดียวเอง ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ได้รองรับ Bluetooth นะครับ G5 ตัวนี้ยังสามารถเสียบสายแจ็คแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร ผ่านช่องต่อหูฟังแบบปกติได้เลย ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันมีช่องนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปเสียบใช้งานได้สะดวกมากๆเลยทีเดียว ใครจะเอาไปใช้งานกับเครื่องเกมคอนโซลอย่าง PS5 PS4 Xbox หรือว่า Nintendo Switch ก็เสียบใช้งานได้เลย ในแง่ของคุณภาพเสียงนะครับ หากจะเอาไปเทียบในตลาดเนี่ย G5 ก็ถือว่าเป็นหูฟังระดับ Entry แน่นอนว่าจะให้คุณภาพสู้กับหูฟังราคาหลักพันก็คงไม่ไหว ซึ่งถ้าเทียบราคาก็ถือว่าทำได้เกินคาดอยู่ คือเสียงมาครบทุกย่านมีแบบพอประมาณ แต่จุดสังเกตเลยก็คือเสียงเบสนะครับ หรือว่าย่านเสียงต่ำที่ส่วนตัวว่ามันน้อยไปนิดนึง ทำให้ไม่ค่อยมี Impact เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับหูฟังแบบ Over Ear หรือว่าครอบหูทั่วไป ส่วนเวทีเสียงก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้กว้างมากมาย แต่ก็แยกทิศทางได้อยู่ โดยรวมก็เอาไว้ใช้เป็นหูฟังอเนกประสงค์ตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ทั้งดูหนังเล่นเกม ส่วนฟังเพลงเนี่ยอาจจะแห้งๆไปสักหน่อย ข้อดีอีกอย่างของ G5 ก็คือมาพร้อมกับไมค์บูมแบบถอดได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชอบ เพราะว่าไม่เกะกะดีไม่ใช้ก็ถอดออกไป ส่วนเนื้อเสียงจะเป็นยังไงลองไปฟังกันดูเลยครับ
อันนี้คือคลิปทดสอบไมค์จากหูฟัง Plextone G5 นะครับ เป็นไมค์บูมที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ของหูฟังตัวนี้นะครับ ก็ทดสอบลองฟังเสียงกันดู สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station อันนี้คือคลิปรีวิว Plextone G5 เสียงที่คุณได้รับฟังอยู่นี้เป็นเสียงจากไมค์บูมที่เสียบติดกับตัวหูฟังตัวนี้นะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูสรุปคะแนนของ Plextone G5 ตัวนี้กันเลย ใครที่กำลังมองหา Gaming Headset แบบ Over Ear หรือว่าแบบครอบหูที่รองรับทั้ง Bluetooth แล้วก็ใช้สาย แถมยังมาพร้อมกับไมค์บูมแบบถอดได้ เน้นการพกพาน้ำหนักเบาพับได้อีก แม้เสียงจะธรรมดาไปสักหน่อย แต่ด้วยราคาแค่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทเนี่ย ผมยังหาคู่แข่งไม่เจอเลย แล้วก็ใช้งานได้กับทั้งมือถือ แท็บเล็ต พี ซี ที่รองรับ Bluetooth นอกจากนั้นพวก Smart ที วี อย่างของ Samsung ที่ผม test เนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ หรือถ้าพวกเครื่องเกมคอนโซลที่ไม่รองรับ Bluetooth อย่าง PS5 PS4 Xbox หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ที่มีช่องต่อแบบแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยก็เอาไปใช้งานได้หมดเลย และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของราคานะครับ ที่เมื่อกี้มีเกริ่นๆไปแล้วว่าราคาเนี่ยประหยัดมากๆ ซึ่งที่ผมเข้าไปดูในร้านค้าออนไลน์ของ Plextone เอง ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
ใครที่อยากจะเช็คราคาหรือว่าโปรโมชั่นล่าสุดก็สามารถคลิกลิงก์ในคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ Plextone G5 ตัวนี้ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ